Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30% มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย Yeah I'm fucking yeah คือฉันเย็ดกับทอมบอย
แดงนะ
Yeah be the tomboy
ชอบ
พี่พิมพ์มาพี่
ว่าไงครับ
ฮะ
เดี๋ยว
คือแบล
อืมอีไอ้กี้จะอยากจิเบะ
ว่าไงครับ
เดี๋ยว
แบลก็ไปให้สุดเลยเพราะว่า yeah I'm fucking
ดอมเบย
งง
แต่แน่แน่แน่
ของกูเลยหนักที่อะไรหนักไข่ไม่เยอะ
นี่เจอพลังของสองสาวนางใบ้และนางร้องเพลง นี่ นี่ อ่า อันนิวจีนอะเบดี้พาดูพาดูอันนิวจีนอะเบงกีอะดังเกดังใบยังเกนิวจีนอะนิวมีนิวมองอังได้บังฮี
บางทีไปทำไม
คือโซน่ามันตัวต้นเกมนะคืออันนี้เลยเหรอ
ใครทำกระสุนแทนกันทิ้งไว้อ่ะ
เย็นเลยแหละ
แล้วตัวไปไหน
มันเลิกเล่นแล้ว
ฮะเอาไปไหน
เก็บเองจบ
ไปนอนเหรอ
ใช่มันไปนอนแล้วมันพรุ่งนี้มันมีไลฟ์ตอนเช้า มันไลฟ์ให้ผู้ชายดูไงผู้ชายอยู่ต่างประเทศไปต่างประเทศ
โอเคเข้าใจได้
เจอบ้าตัวไวซันนี่
อะไรคาร์บอนไฟเบอร์คือหาจากไหนวะเมื่อกี้
อ่านดังบุยกังเดงขมังเรกองกังเรดังเรนะมา น่าจะตายได้ไหมเล่นยาก นั่นคือตอนนี้เพียงเดียวเขาจะเป็นเก๋ใครคนนั้นคือเก๋
อ๋อยังไม่ได้อัพนี่หว่า
อยากรู้ว่าใครคนไหนคือเก๋ What's after sex
เอาแต้มหนูไม่พออ่ะ
ฉันไม่มีให้ฉันไม่มีแต้มให้อัพแล้วอ่ะ
แต้มหนูก็ไม่พอเหมือนกัน อ๋อหนู
แรงมากเลยอ่ะ
เอ้ยหนูมีเรียนอยู่นี่หว่า
ฉันยังไม่ได้เรียนเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะ
คนอื่นเรียนได้ยังไง อะไรที่มันสำคัญอย่างนี้
หนูไปอัพอันนี้ก่อน
อ้าว
ไม่เตะอืม
อยาก reset ค่าไอ้แต้มอัพนี่มากเลยอ่ะเผลออัพไปตอน
เนาะ
ไปอัพอันข้างบนหมด เสียดาย หนูก็ลืมไปเลยเหลืออีงู
เอามาพักไว้เลย แบบ
L town to old town, oh yeah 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 you and I is more than life อมข่อยเธอเสียวโรหีได้
เอามาพักรอ
What's after life เธออมข่อยช้านเดกเดบาเดบาจะไม่อี
มีร้องนำอีกแล้ว
ก็มันอะไรอีเนี่ยมันอะไรอะคือเพ้อนะคะอีกะเล เอาสิ ก็เอาสิก็เอาสิอีเหี้ย Why
ที่พักไข่แบบ
ว้า
หรือห้องตัวเอง ไม่ใช่
ดูดิแต่ละคนอีดอก
ในบ้านไข่ไข่อ่ะ ฉันอยากอาสาเป็นคนปักให้จัง <laughs> ไม่มีใครปักกูขอเป็นคนอาสาได้ไหม
ยิงมันมากเลยพี่แจ๊คไอ้ลูกซองที่หนูทำให้
ลูกซองอันไหนวะ
ไอ้นี่ไงที่หนูทำให้พี่พีมอะสีทองอะ
อ่าบอกเลยว่ามันจริงแรงด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่ามันอย่างเดียวคือแรงมากด้วย
กาด damage ไม่ถูกเลยอีดอกนะสุดท้ายเลือด 200ก็ตายกูงงมาก
เออ ต้องสุ่มถ้าเกมไม่ยิงโดนหัวไม่ยิงติดโดนหัวมันก็จะไม่คีไง
มันกระจายอะ5นัดอะ แล้วก็ไม่รู้ว่านัดไหนมันโดนหัวไง ไม่มีตู้คราฟปืนกูจะคราฟชุด
คือน้องอย่าเดิน เดินแถวนี้ค่ะคุณว่ากลับบ้านไม่ได้ค่ะน้องค่ะ
พี่พิมพ์มาทับภาพโคเนนทำไมอะ
พอดีว่าเครื่องนู้นเต็มอะ
ไป
แล้วบอกคิวพออีดอกกูงง
ตอนแรกอะ
กูจะบ้า
เครื่องนี้หนูจะเอาไว้ทำพวก
อย่างนี้ก็ 400นะ
เทาเมทัล ใช่พี่ฟ้าทำไมก็ไม่รู้
ฉันต้องไปเวลให้เวลเพิ่มหนึ่งเวลสิ ไม่ชอบ ไอ้เหนียวเมา
อยากรี status มาก skill อะ
มันรีได้ปะ
ไม่ได้ได้ปะ นี่กูเขินไปเลย
ไม่ได้แต่อาจจะมีแพ็ค ที่แบบว่ามียาสำหรับ รี status อะไร
โอ้ ดอก แต้มไม่พออัพเลย แล้วแต้มเท่าไหร่อ่ะสองเองกูมีแต้มแต้มเดียวอีได้
ไปแล้วไปอยู่กับไม่อยู่กับอีนี่ละไปอยู่กับเพื่อนคนอื่นละเสียเวลา
จริงพวกโง่
เทาเมทัลกี่อัน
มังกรเลี้ยงอ่ะ
เทาเมทัล29อัน อ่านออกไปเอาอันก่อน
เซราฟีนเริ่มออกแนวแปลกๆแล้วนะเหรอ
เป็นไงล่ะอีเหี้ย ขึ้นชิ้นแรกเพื่อความปลอดภัยของตัวเองค่ะอีเวน
จริงกระเทยใช้ออเยอะมากเลยอ่ะ ได้เต็มน้ำ
ฝากเนี่ยฝากเข่าพาไวชั่นหน่อย ปัญหาหนัก
โอ้โห เกิดมากนาซาด้า คืออะไรตัวนี้ก็ What อีดอกไม่ออกต้านเวทหรอ หรืออะไร คืองง คือพี่ไม่ออกต้านเวทหรอคะ คุณพี่เจอ โซอี้ในเลน แต่คุณพี่ไม่ออกต้านเวท คุณพี่คืออะไรคะ อีดอก ไม่ออก anti AP หรอ เชียร์หน้าเซียก็น้อยอีดอก กูจะบ้า passive ทำอะไรได้นอกจากตีครบ3ครั้ง เอ้ย skill ครบ3ครั้ง แล้ว skill ครั้งต่อไปจะมีความสามารถเพิ่มก็ ครบ120 stack กันเนี่ย <coughs> เวลาเรา skill โดนศัตรูอะเราจะได้ลด cooldown ulti ถ้ามัน cooldown อยู่นะ 1.2 1.5 วิมั้ง ใช่ ทุกครั้งที่ skill โดน ไอ้เหี้ย
An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Legendary.
เอาแต่ละคน
An ally has been slain.
อะไร
เออยีเอาหน่อย shutdown ไม่หยุด มาเตอร์ยวย เนี่ยแต่ว่า cooldown 100 วิใช่ปะถ้าอันเนี้ย stack มันครบ120อ่ะทุกครั้งที่เรา skill โดนศัตรู เราจะได้ลด cooldown skill มาเอ้ยลด cooldown ulti ทีละ 1.5 วิ skill ยิ่ง skill โดนก็ยิ่งได้เยอะ
โจรมันตายแล้วลูกอ๋อโจรมันไม่ตายหรอ โอ้โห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 ระเบิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ขอโทษด้วยนะโจร แต่หล่อนเป็นโจรน่ะหล่อนก็ต้องตายถ้าหล่อนมาอยู่บ้านฉันไหม หล่อนมันเป็นแค่โจรน่ะหล่อน อยู่บ้านของฉัน อยู่บ้านฉันเลย เฮ้ย
มังกรยีก็ไม่ได้นะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักบักบักโอ้ย
โดนอีนกเข้ามาเลย
อีดอกบักอะไร อีเหี้ยบักตีรัวๆอีกแล้ว ดีนะถืออีเหี้ยนี่อยู่เสียมอีที่ขุด เลยตีไม่แรง ไม่งั้นพังหมดได้ภาวะกลัวเมื่อกี้ โดนด่าอีก เอ๊ะมัน
อีนี่ก็ฟาร์มอยู่นั่นแหละอีดอกทองเคียน่าเนี่ย เขายิงไนใส่กูเขาอะไรใส่กูหีแหกแล้วไม่ทำแตกเลยเลย จะบ้า เนี่ยครบแล้ว120 <coughs> ถ้าเรา ulti cooldown อยู่ใช่ปะเรา skill โดนศัตรูเราก็ได้ลด cooldown คืนมา 1.5 วิทุกครั้งที่เรา skill โดนศัตรู สวยมาก นาซามันก็ทุบบ้านหีแหกอย่างเดียวตอนนี้ เกิดแค่ไหนก็ตายได้เหมือนกันเลยอีเหี้ย ฮิวไปเรื่อยๆ ดันไปฮิวไปได้ทั้งวัน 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 เรามีบาลอน ดันไปฮิวไปได้ทั้งวัน เราสู้ได้ เรามีบาลอน เรากรุ๊ปกันเราโหดมาก กรุ๊ปกันเราโหดมาก กรุ๊ปกันเราโหดมาก อีเหี้ยฮิวเข้าไป กูเล่น QWR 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 เล่นเป็นโนเลย QWR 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 กดอยู่อย่างนี้แหละ QWR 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 ไม่มีทางตาย QWR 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 บังบัง QWR QWR ร้องเพลง QWR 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 QWR
ชนะเหรอ
Yes พลังของโซน่าและเซราฟีนร่วมทีมคิริยาคิริยาคิริยา